และอีกด้านหนึ่งนะคะก็คือเรื่องของคณะผู้สังเกตการการเลือกตั้งจากประเทศต่างๆเนี่ยค่ะซึ่งตอนนี้เองนะคะก็ได้มีการเริ่มลงพื้นที่เพื่อสังเกตการการเลือกตั้งของประเทศไทยกันแล้วค่ะ
ครับ ก็มาจากหลายหน่วยงานและก็หลายองค์กรและก็หลายประเทศด้วยนะครับก็มีด้วยกันแปดประเทศคุณผู้ชมและก็หนึ่งองค์กรเลือกตั้งก็ประกอบด้วยออสเตรเลียบังคลาเทศภูฏานอินเดียเกาหลีมาเลเซียเนปาลและก็มันดีฟนะครับรวมทั้งผู้แทนจากสถานทูตญี่ปุ่นสวิตเซอร์แลนด์เครือข่ายเอเชียเพื่อการเลือกตั้งหรือว่าอัลเฟรดนะครับก็จะเข้ามาสังเกตการณ์การเลือกตั้งในไทยเรื่อยไปจนถึงการรายงานผลของการนับคะแนนถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณสักสี่วันด้วยกัน
ค่ะ
ทางกกต.คุณประพันธ์นายโกวิทเนี่ยนะครับกกต.ฝ่ายบริหารการเลือกตั้งท่านก็ยืนยันว่าไทยจะมีการจัดการเลือกตั้งทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายและก็โปร่งใสเพื่อให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมรับการเลือกตั้งนะครับและก็ให้ต่างประเทศยอมรับการเลือกตั้งของไทยด้วยสำหรับพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยที่หลายฝ่ายตอนนี้เป็นห่วง
แจ้งเรื่องน้ำท่วมมาตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีจังหวัดเดียวนะคือที่จังหวัดน่าน
กกต. เขตเขาจะมีการจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมให้ใหม่นะครับโดยการงดลงคะแนนจะเป็นวิธีการสุดท้ายที่จะตัดสินใจใช้ในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
นะฮะ แต่ว่ารายงานเข้ามาหลังสุดเมื่อวานนี้ก็บอกว่า ตอนนี้ก็
ค่ะ
คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วนะฮะที่เขารายงานมาเมื่อวานเนี่ยนะฮะ
ที่ชายแดนศรีสะเกษล่ะ
ก็เหมือนกันศรีสะเกษก็เหมือนกันนะฮะ ก็ถ้าหากว่ามีจะกระทบกระทั่งกันอะไรในพื้นที่ก็ถ้าจะต้องย้ายหน่วยก็ย้ายให้ลึกเข้ามาอะไรเนี่ยก็ให้ไปดูพื้นที่นะ
มีเยอะหน่วยไหมฮะในในพื้นที่เสี่ยง
ก็มีไม่ไม่มากไม่มากไม่ไม่มาก